สิบ อันดับตัวละครในวรรณคดีไทยที่ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จัก อันดับที่สิบ มัจฉานุ ลักษณะเด่นของมัจฉานุก็คือจะเป็นลิงเผือก มีหางเป็นปลา มัจฉานุเป็นลูกของหนุมานกับนางเงือก หลายๆคนคงได้รู้จักกับเขาแล้วในหนังสือวรรณคดีไทยสมัยเรายังเรียนเด็กๆเลยอะ อันดับที่เก้า แก้วหน้าม้า แก้วหน้าม้าเป็นตัวละครในวรรณคดีไทยสุดคลาสสิก ที่เรามักจะได้เห็นเขาในแอนิเมชันหรือเป็นละครไทย อันดับที่แปด ผีเสื้อสมุทร ผีเสื้อสมุทรเป็นนางร้ายในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี คงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักตัวละครนี้ เพราะทุกปีในงานสุนทรภู่ ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่เด่นที่สุดบนเวที จำกันได้ใช่ไหมว่าฮากันขนาดไหน อันดับที่เจ็ด ม้านิลมังกร ม้านิลมังกรเป็นสัตว์วิเศษในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี เป็นม้าที่สามารถวิ่งบนน้ำได้ และมีพละกำลังมหาศาล แต่ถูกสุดสาครจับได้ จึงได้มาเป็นพาหนะของสุดสาคร อันดับที่หก นางสีดา คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับนางสีดา เพราะว่านางสีดาเป็นนางเอกของเรื่องมหากาพย์รามเกียรติ์ และเป็นจุดกำเนิดของสงครามทั้งหมดระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์ เหตุคือทศกัณฐ์ได้ลักพาตัวนางสีดาไปจากพระราม เพราะหวังจะนำไปเป็นพระชายา แต่หารู้ไม่ว่านางสีดานั่นเป็นลูกของตัวเอง อันดับที่ห้า นางโมรา ถ้าพูดถึงนางโมรา หลายคนคงจะรู้จักนางโมราในนามโมราฆ่าผัว นางโมราออกมาจากผอบที่พระฤาษีมอบให้จันทโครบ และฤาษีได้ย้ำเตือนจันทโครบว่าห้ามเปิดจนกว่าจะถึงเมือง แต่ด้วยความสงสัยจันทโครบจึงเปิดผอบนั้นดูแล้วปรากฏว่ามีสตรีออกมาจากผอบนั่นก็คือนางโมรา อันดับที่สี่ พระอภัยมณี พระอภัยมณีเป็นตัวละครเอกในวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณีที่สุนทรภู่ได้เป็นผู้แต่ง เขาจะปรากฏตัวพร้อมกับปี่เสมอ แม้กระทั่งรูปปั้นที่ระยอง เขาก็นั่งดูดปี่อยู่เลย <laughs> อันดับที่สาม ทศกัณฐ์ ก็มาถึงแล้วกับตัวละครยอดนักรักของเรากับทศกัณฐ์ที่ยอมทำสงครามกับพระรามเกือบจะสิ้นสูญพันธุ์ยักษ์ไป เพราะนางสีดาคนเดียว แต่นางสีดาไม่เคยแลเหลียวทศกัณฐ์เลย เป็นไงบาดใจปะล่ะ และอันดับที่สองของเราก็คือ พระราม พูดถึงพระรามทุกคนคงรู้กันดีว่าพระรามนั้นเป็นพระเอกของเรื่องมหากาพย์รามเกียรติ์และพระรามก็คือพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเพื่อปราบยักษ์ทศกัณฐ์ สุดท้ายก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของเรา เขาจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากหนุมาน อ้าว หลายๆคนก็คงจะงงนะครับ ว่าทำไมหนุมานถึงมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ทั้งๆที่หนุมานก็ไม่ใช่พระเอกของเรื่อง แต่ที่จริงแล้วตัวหนุมานนี่แหละครับ ที่เป็นตัวละครที่โดดเด่นที่สุดในเรื่องมหากาพย์รามเกียรติ์ เพราะหนุมานมีความสำคัญมากในเรื่อง เพราะเป็นทหารเอกของพระราม เวลาพระรามจะทำอะไรก็มักจะใช้หนุมานเป็นคนไปทำนะครับ ก็กลายเป็นว่าหนุมานกลายเป็นพระเอกไปซะงั้น และหนุมานยังเป็นตัวละครที่ถามใครดูเขาก็รู้จัก และหนุมานมักจะถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆ เขาก็เลยติดมาอยู่ที่อันดับหนึ่งของเรานะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ การจัดอันดับทั้งหมดนี้ผมต้องขอบอกว่าเป็นผมเองนะครับที่จัดอันดับขึ้นมา ไม่ได้อ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ใดๆทั้งสิ้น หากผิดพลาดตรงไหนผิดพลาดประการใดโปรดคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ผมจะได้นำไปปรับปรุงต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมานะครับ หรืออยากให้เจาะลึกเบื้องลึกของตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง โปรด Subscribe และกดไลค์ให้แฟนเพจเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ